เคนโซ มีสอบอักษร3หมู่ครับ
แต่
ไปดูกันเลย
เนี่ย
อักษรไทยมีทั้งหมด 44 ตัวนะครับ แล้ว มีทั้งหมด 3 หมู่คือ หมู่
เสีย
อักษรสูง กลาง ต่ำนะครับ อักษรต่ำ
จะมีเป็นกี่ประเภท
จะเป็น2ประเภทนะครับ ก็คือต่ำเดี่ยวกับต่ำคู่อักษรสูงมีทั้งหมด 11 ตัวครับ โค้ดลับคือขวดของฉันห่อผ้าใส่ถุงฝากเศรษฐี สามารถผ่านได้3เสียงครับ คือเสียงเอกเสียงโท
เสียงอะไรบ้าง
แต่ จัตวาก็มาด้วยแต่ไม่ต้องใส่ครับ
โอ้ไม่ต้องใส่จัตวาเหรอครับ
ครับไม่ต้องใส่
อย่างเช่น
อย่างเช่น ขออาขาขาไม่เอขาขออาขาขาไม่โทค่าอาขาขาจัตวาขาแต่ไม่ต้องใส่จัตวาเพราะว่าเสียงมันเหมือนกันเพราะว่าพื้นเสียงมันเป็นเสียงจัตวาอยู่แล้วครับอักษรกลาง
แต่ อืม อืม มีกี่ตัวครับ
มีทั้งหมด 9 ตัว ตัวลับคือไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปาก โอ่ง
อืม มีกี่เสียงกี่รูปครับ
มีทั้งหมด 5 เสียงมี 4 รูป
ตัวอย่างเช่น
ตัวอย่างเช่น กออีกี กี กีไม่เอกกี กีไม่โทกี้กีไม่จะ กีไม่ตีกีกีไม่จัตวากี
อืมง่ายๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ต่อไป
อักษรต่ำ
อืมยากไหมอักษรต่ำ
ไม่ยากครับ
อักษรต่ำคือยังไง
ทุกคนน่าจะทำได้ครับ
อักษรต่ำเป็นไงครับ
อักษรต่ำมีทั้งหมด 24 ตัวครับ
คือ
ที่นอกเหนือจากอักษรสูงและอักษรกลางครับ โค้ดลับคือ งูใหญ่นอนอยู่หน้าวัดโม ยีโลก มีทั้งหมด3เสียงครับ เอกเป็นเสียงโทใส่ไม่โทเป็นเสียงตี
อืม
เสียงสามัญด้วยนะครับ
อย่างเช่น
อย่างเช่น มอามามาไม่เอกมา มอามามาไม่โทมา แล้ว เสียงสามัญคือ มอามานะครับทำกันได้ไหมครับ แต่เคนโซทำไม่ค่อยได้เลยครับ วันนี้เคนโซจะสอบได้ไหมมาลุ้นกันครับ แม่ติวให้เคนโซก็ไม่ได้ครับ แม่ไม่รู้ แม่จะมาสอนเคนโซแต่เคนโซต้องสอนแม่
โอเค
แม่ติวไม่ได้ แม่ไม่รู้
<laughs>
เป็นกำลังใจให้เคนโซด้วยนะครับ ขอบคุณครับ